ตอนนี้ Ballerina นะครับหนังภาคแยกของ John Wick เนี่ยได้มีการเขาเรียกว่ามีการฉายรอบสื่อที่เมืองนอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ถือว่าโอ้โหก่อนก่อนหนังจริงนานอยู่เหมือนกันนะเพราะหนังจริงเข้าสี่ สี่เดือนหน้าใช่ไหมตอนนี้เพิ่งวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เขาก็ มีรอบสื่อออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็รีวิวเบื้องต้นหรือรีวิวผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยก็เรียกได้ว่าเต็มไปด้วยคำชมที่ล้นหลามนะครับมีทั้งบอกว่านี่คือทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการจากหนังแฟรนไชส์ John Wick มันมีทั้งความโหดความสวยงามเต็มไปด้วยอารมณ์ต่างๆนะครับ บางรีวิวเนี่ยบอกกันว่านี่คือหนึ่งในสามหนัง top three ของหนังตระกูลแฟรนไชส์ John Wick เลยนะครับบางคนบอกว่าแอคชั่นมาตั้งแต่วินาทีแรกจนถึงวินาทีสุดท้ายนะครับแถมยังมีแอคชั่นที่มันหลากหลายไม่ใช่แค่แบบยิงกันปาระเบิดแต่มันยังมีแบบอะไรมากมายกว่านั้นส่วนบทเนี่ยก็อาจจะมีการชมแบบบางๆบางคนก็บอกว่าเออมันก็พอเป็นหนังล้างแค้นธรรมดาธรรมดานี่แหละบทไม่ได้มากมายอะไรขนาดนั้น แล้วก็ยังชมบอกว่าคุณแอนนาเดออามัสเนี่ยทำให้เราเชื่อได้จริงๆครับว่าเธอเนี่ยเป็นยอดนักบู๊ปกติเนี่ยผมจะชอบหารีวิวทั้งเชิงบวกเชิงลบมาประกบคู่กันเพื่อเล่าให้กับทุกคนได้ฟังนะครับเพราะว่าไม่อยากให้ทุกคนเห็นแต่ด้านดีของหนังแต่หนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นไม่กี่เรื่องที่ผมหาไม่เจอจริงๆครับผมพยายามหารีวิวแง่ลบของหนังเรื่องนี้ในโซเชียลเน็ตเวิร์กจากแหล่งที่เชื่อถือได้จากคนที่ผมรู้สึกว่ามีเครดิตอ่ะ ผมหาไม่เจอเลยครับ มันเป็นอะไรที่แปลกประหลาดมากมันหนังมันจะเทพขนาดนี้หรอหนัง John Wick เนี่ยมันไม่เคยจะมีความเทพขนาดนั้นนะมันต้องมีคนที่ไม่ชอบอยู่บ้างทำไมคนที่ไม่ชอบมันถึงได้หายไปจากอินเทอร์เน็ตอะไรขนาดนั้นนะครับผมก็ค้นค้นค้นไปเรื่อยๆจนพบอะไรบางอย่างในอินเทอร์เน็ตนะครับอะไรบางอย่างที่ว่าเนี่ยคือโพสต์โพสต์นี้ครับมันลอยปุ๊บขึ้นมาบนหน้าจอครับเขาบอกว่านี่คือข้อความนะครับที่ทาง Lionsgate เนี่ยผู้สร้าง John Wick เอ้ยผู้สร้าง Ballerina เนี่ยภาคแยก John Wick เนี่ยส่งให้กับ นักวิจารณ์หรือสื่อมวลชนที่ไปดูหนังเรื่องนี้ เนื้อหามันว่าไงครับ เนื้อหามันบอกว่า ขอแนะนำว่าถ้าให้รีวิวเชิงบวกเนี่ย คุณรีวิวได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมเลย แต่ถ้าจะรีวิวเชิงลบ ช่วยรีวิวในวันที่ สี่ มิถุนายนเป็นต้นไปนะก็ว่ากันง่ายๆเลยครับ ก็คือการขอว่าถ้าจะด่าหนังกูอ่ะช่วยด่าวันที่มันเข้าฉายนะ แต่ถ้ามึงไม่ด่าหนังกูมึงรีวิวได้เลย ตรงๆแบบนี้เลยครับถามว่าเกิดมาผมเคยเห็นอะไรแบบนี้ไหมผมไม่เคยครับแล้วผมพยายามไปหาอ่านข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยนักวิจารณ์หลายต่อหลายคนน่ะเขาก็โจมตีเรื่องนี้ว่าเฮ้ยคุณมากดดันเราแบบนี้ได้ยังไงคุณมาบอกว่าให้รีวิวเชิงบวกอ่อนออกมาอย่างเดียวได้ยังไงมันไม่ควรทำแบบนี้นะถ้านักวิจารณ์มีกระดูกสันหลังก็ไม่ควรจะต้องทำตามบลาบลาบลาอะไรแบบนี้นะ แต่ทำไม นักวิจารณ์หรือหลายๆคนที่เขาไม่ชอบหนังเรื่องนี้เขาถึงเลือกที่จะไม่ออกมานะเวลานี้ทำไมเขาถึงได้เลือกทำตามที่ Lionsgate บอกผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ครับ นึกออกไหมเราทำงานกับกับค่ายหนังอยู่ทุกวันเนี่ยถ้าเขาขอคือเขาไม่ได้ขอให้เรารักหนังเรื่องนี้แต่เขาขอว่าถ้าจะรีวิวเชิงลบช่วยหนังเข้าก่อนได้ไหมเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นความสัมพันธ์แบบน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าผมก็เลยทำให้นักวิจารณ์หลายต่อหลายคนเลือกที่จะยังไม่โพสเลย หรือโพสก็โพสแต่แง่บวกไปก่อนแล้วพอหนังจริงออกฉายวันถึงได้รีวิวปล่อยเต็มออกมาก็ซัดเต็มข้อ ล่อเต็มตีนนะครับเพราะฉะนั้นรีวิวที่ผมเล่ามาก่อนหน้านี้เนี่ยเชื่อถือได้ไหม ก็ต้องบอกกับทุกคนเลยว่าเชื่อถือไม่ได้นะครับ รีวิวทุกรีวิวที่คุณเห็นเกี่ยวกับ Ballerina ก่อนที่วันจะเข้าฉายหนังหน่อยวันที่ สี่ มิถุนายนเชื่อถือไม่ได้สักรีวิวเพราะมันคือรีวิวที่มีการพูดแต่ในแง่บวกของหนังและให้ขอให้เก็บแง่ลบพูดในวันที่สี่เท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้าคุณเห็นรีวิวก่อนหน้านี้ ก็จำไว้ครับว่านี่คือเงื่อนไขที่ Lionsgate ส่งให้กับนักวิจารณ์และสื่อมวลชนทั้งหลายเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้มันแปลว่าอะไรครับแปลว่า Lionsgate ไม่มีความเชื่อมั่นในหนังเรื่องนี้เลยน่าจะหมายความว่าหนังเรื่องนี้ก็อาจที่จะอาการหนักจริงๆหรือ Lionsgate เองก็ไม่เข้าใจว่าตัวเองมีอะไรอยู่ หนังถ้าออกมาแล้วหนังมันยอดเยี่ยมก็แปลว่าโห คุณไม่รู้ว่าคุณมีเพชรอยู่ในมือ หรือบางทีเขาอาจจะรู้อยู่แล้วมันไม่ใช่เพชรแล้วนะ แต่ว่าอ่ะอันนี้เป็นคำเตือนไว้ก่อนแล้วกันว่าถ้าเห็นรีวิวช่วงนี้ก็จำไว้ก่อนเลยว่ามันเป็นรีวิวแบบรีวิวไม่ไม่จริงทั้งหมดแล้วกันแสดงว่ามันไม่รีวิวแบบตรงไปตรงมาอ่ะใช้คำนี้กันถ้าเห็นรีวิวก่อนวันที่สี่ของ Ballerina ก็ถือว่าเป็นการรีวิวแบบไม่ตรงไปตรงมาแล้วกันนะครับคุณสลันเคิร์ฟบอกว่าบางคนบอก top three ของหนังตระกูล John Wick หนังมันมีแค่ห้าเรื่อง เออ ก็ถ้าถ้า top three จริงๆก็คงอาจจะเป็นแบบภาคสี่ภาคสามแล้วก็เรื่องนี้ เออประมาณนั้นละมั้ง